จากบริษัท2020 e n t e r t a i n m e n t นี่คือช่วงล้วงเรื่องเราครับขออนุญาตเรียนเตือนท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะว่าเรื่องที่เราจะนําเสนอในวันนี้อาจจะ18บวกหน่อยๆน,นะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นคนที่กายเบี่ยงเบนแต่ใจชัดเจนที่มีอวัยวะ2องเพศในร่างเดียวถือเป็นความผิดปกติที่พบได้น้อยมากานะฮะทั้งชีวิตของผนนั้นเคยได้ยินครั้งนี้ครั้งที่สฮะซึ่งคนแรก ผมเคยได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เมื่อปี2548เขาคนนั้นมี2เพศในร่างเดียวแบบนี้แหละครับลุนไหมว่าถ้าเกิดออกมาเป็นเพศหญิงหรือเพศช,ชายลุนตั้งใจมั่นใจแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยคิดแต่ตัวเองก็มั่นใจอยู่ว่าว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงแน่นอนผลตรวจเลือดเนี่ยโครโมโซมเพศจริงๆก็ออกมาแล้วนะครับ 46XY เป็นผู้ชายแน่นอน <S <S นะครโครโมโซมเ็าเป็นผู้ชายแน่นอน พอแสดงความเสียใจทราบว่าเป็ยุทธนาอยากเป็นผู้หญิงและมีจิตใจที่เป็นผู้หญิงจริงๆแต่ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเขาใช้ชีวิตกับการมีสองอวัยวะเพศอย่างไรและแท้จริงแล้วคือเพศอะไรกันแน่เขามีความสุขหรือทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นไปพูดกับเขาคนนี้นะครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว คุณแทนนางสาวมารสีมิ่มกระโทกค,ครับสว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ไม่ได้ครับขอบคุณฮนะที่มาแชร์เรื่องราวที่แปลกมากครับในโลกนี้ไม่ทราบว,ว่าจะมีสักกี่คนค <c oughs> เอาเป็นว่า,เ,า,เ,วา,เ,าเริ่มต้นตั้งแต่เกิดเลยผิดปกติตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับตอนเกิดนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ครับคือตอนเกิดมาก็เป็นเป็นผู้หญิงนะฮะ เป็นผู้หญิงปกติก็คือไปโรงเรียนก็ใสก่กระโปรงไปโรงเรียนอะไรเงี้ยฮะใช้ชีวิตแบบผู้หญิงปกติในใบเกิดนี่เขียนไว้ว่าก็เป็นเด็กหญิงฮะเด็กหญิงใช่ฮะตั้งแต่เด็กหญิงเพศหญิงใช่ฮะแล้วก็ชื่อชื่อมารสีนี่ก็เป็นชื่อตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตั้งแต่เด็กใช่ฮะใช่ฮะโอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนค่ะพอประมาณเข้าประมาณป .5 ป .6 เนี่ยฮะเริ่มมีความผิดปกติทางวิวัฒนาซึ่งด้วยความที่ว่าเราเราเป็นผู้หญิงแล้วประจำเดือนไม่ไม่มา แล้วก็ก็คุยกับแม่ว่าแม่ก็ถามว่าทาไมทาไมแปลกๆกอะไรอย่างเงี้ยฮะสรุปก็คือเอาอะไะเพศมันไม่ชัดเจนลนะ่ะมันเป็นผู้หญิงไม่ชัดเจนนะฮะทำไมถึงมีมีเป็นเหมือนอลูกอันทะอยู่ในลักษณะของข้างแคมผู้หญิงนะฮะตกลงมันผู้หญิงหรือผู้ชายเพศอะไรกันแน่ใช่ฮะแล้วก็บวกกับจังหวะที่เรียนไม่ค่อยได้ไปเรียนนะเพราะว่าบ้านเนี่ยคือย้ายย้ายที่ทํางานบ่อยแม่นะฮะย้ายที่ทํางานบ่อยก็เลย ย้ายไปโยธาสงฆ์เพื่อเพื่อที่จะเรียนด้วยแล้วก็ศึกษาเพศด้วยฮะอะไรเงี้ยศึกษาเพศศึกษาอะไรเพศก็คือเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยค่ะอ๋อใช่่มามาศึกษาว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรใช่ฮะเป็นเพศอะไรยังไงกันแน่ใช่ค่ะแล้วถ้าต้องตัดผ่าตัดหรืออะไรก็็ประวานกันไปใช่ฮ่ะใช่ว่าคนจะเป็นยังไงอะไรยังไงฮะใช่ฮะเอ่อ ไปอยู่ตรงนั้นกี่ปีจนกระทั่งอายุก็รับการรักษาที่จุฬาอยู่ประมาณสองปีฮะแล้วก็อยู่ฐานครงค์ประมาณสามปีสี่ปีเนี่ยรักษาอย่างไงรักษาก็คือเราก็ใช้ชีวิตอยู่ฐานครงค์พอถึงวันหมอนัดเราก็ไปจุฬานี่ยฮะเป็นเวลาสามปีถึงสี่ปีเนี่ยตอนท้ายๆระหว่างการรักษาก็คือหมอก็ให้ให้ให้กลับมาบ้านฮะให้กลับมาบ้านเพื่อทําอ จิตใจให้สงบเหมือนเหมือนเขาจะทําอะไรสักอย่างแต่รู้ว่าเหมือนเป็นการผ่าตัดนะฮะก็เลยกลับมาบ้านเพื่อมาพักความจิตใจและระหว่างที่กลับมาบ้านเนี่ยคือโดยที่ว่าทางบ้านฐานะยากจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มาตามที่หมอนัดก็คือท,ทิ้งช่วงไปแล้วก็หายไปเลยอ๋อกือจะผ่าตัดอยู่แล้วใช่ฮะใช่ฮะเริ่มมันแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ก็ไม่ได้ทําอ,อะไรไตามธรรมชาติใช่ประทำธรรมชาติใช่ครับ เอาละธรรมชาติของคุณแทน <c oughs> คือ,อยังไงตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยทุกวันนี้ก็อวัยวะเพศนี่นะฮะท่านผู้ชมฮะสิบวงมันจะมาตรงนี้แหละครับเพราะว่าว่าต้องอธิบายอาวัยวะเพศของคนคนหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีศึกษาเป็นเรื่องแปลกมากนะฮะเป็นอาจจะเชิงวิทยาศา,าสตร์ด้วยซ้าไปเป็นยังไงครับหมายถึงอวัยวะเพศเอวัยวะเพศตอนเนี้ยตอนนี้ก็ หมือนว่ามีมีลูกทั้งตั้งแต่ตั้งแต่ตอนอายุ12ปีอ่าสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยที่ว่านะฮะมันเหลูกแต่ตอนระหว่างที่เราจะเดินเติบโตขึ้นมาเนี่ยฮะแต่ละปีละปีมันมีอวัยวเพศชายก็คือองคชาตเหมือนมันค่อยค่อยๆ่ยื่นออกมาค่อยๆโผล่มาใช่ฮะใช่แต่โผล่มาในลักษณะของผู้หญิงเรามีรูปวาดให้ดูต้องขออภัยเป็นรูปวาดนะฮะเท่าที่จะสามารถนำได้นำเสนอได้นี่คือภาพอวัยวเพศ ภาพลายเส้นของคุณแทนด้านนี้ดูคล้ายๆเป็นอวัยวะเพศของผู้หญิงแต่ด้านสองข้างนี้เหมือนว่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าแขมนอกแต่มันใหญ่ขึ้นมาเหมือนลูกอันทะสองข้างนี้นะฮะนี่ดูด้านข้างและตรงกลางเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับปุ่มกระสันของคุณแทน ให,ใหญ่ขึ้นมาหรือว่ายื่นออกมามากกว่าของผู้หญิงโดยโดยทั่วไปพอย,ยืนด้านข้างจึงเห็นเป็นรูปอย่างนี้นี่คือภาพวาดในเชิงเหมือนหนังสือวิทยาศาสตร์นะครับนี่คือขาทั้งสองข้างข้างล่างนี้คือก้อน,น,นนะครับแล้วก็อ้าขาออกมานี่คือปุ่มคริทอริสหรือปุ่มกระสันจะเห็นว่าเป็นเม็ดใหญ่มาก ะะและข้างล่างลงไปก็มีช่องคลอดเล็กๆข้างข้างนี้คือบวมแต่ดูหน้าที่จะเป็นแคมนอกแต่ใหญ่ขึ้นมากว่าแคมนอกของสุภาพสตรีทัท่วไปมีแคมในด้วยครับเล็กๆนี่ฮะสองข้างนี่ฮะแล้วก็อยู่เหนือ,อช่องคลอดเล็กๆตรงนี้แล้วตรงนี้ก็คือ,อคลิตอริสที่ยื่นออกมาเวลาฉี มันออกมาทางไหนครับก็คือเวลาฉี่ฉี่ออกทางของผู้หญิงฮะใช่ออกมาทางช่องคลอดใช่ฮะตรงนี้เหรอฮะใช่ฮะแต่เวลามีเพศสัมพันธ์ก็คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็คือใช้ชีวิตแบบทอมทั่วไปฮะอแต่พอเริ่มโตเริ่มโตขึ้นคือนัดจุดจุดนี้ฮะจุดนี้มันโตขึ้นก็พออยู่พอเรามีแฟนอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยก็ก็ก็ศึกษา ศึกษาการและการน,นู่นนี่นั่นนะฮะ <throat S 2> ก็<ฮ>ะก็ <ๆ S 2> เลยก็เลยใช้อ๋อจริงๆแล้วตรงนี้มันสามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงได้เวลาหลังน้ำเชื้อหลังออกทางทางไหนจริงๆของของของผู้ชายเนี่ยที่คล้ายเอาเวศชายเนี่ยมันไม่มีไม่ไม่มีไม่มีท่อปัสสาวะหรือไม่มีรูหรือไม่มีอะไรเลยฮะ เนื้อผ้าไหมครับโอเคแล้วก็มีมีหนังเนี่ยหุ้มรอบรอบรอบตัวองค์องคชาตแล้วกันนะฮะอ่าหุ้มรอบรอบเนี่ยฮะแล้วก็เชื่อมต่อไปก็คือข้างล่างของผู้หญิงเนี่ยฮะคือเวลาฉี่เวลาก็คือทางเดียวเลยครับใช่ครับใช่ทางเดียวเลยหมายความว่าเวลาหลังเนี่ยก็ทางทางล่างเลยครับของผู้หญิงทางล่างออกทางนี้เลยใช่ฮะทางนี้เลยซับซ้อนมากงงมาก เออได้เคยไปเช็คกับหมอไหมว่าไอที่เป็นเหมือนว่าเป็นแคมสองข้างเนี่ยข้างในเป็นลูกอันทะหรือเปล่าจริงๆหมอก,ก็ให้ข้อสรุปยังไม่ได้ว่าว่า,ว,าว่าคืออะไรแต่แต่ในลักษณะก็คือคล้ายลูกอัณฑะของผู้ชายะแต่ระยะย,ยาวหรือว่านานๆไปสิปี20ปีเราไม่รู้ว่าณตรงนั้นอะมันจะเป็นอันตรายต่อตัว ผมเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวจะเป็นะมะเร็งหรือเปล่าหรือจะเป็นโรคนู่นโรคนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นก้อนก็ยังใช่ฮะเป็นก้อนเนื้อก็ยังมีข้อ,อกังวลอยู่อะไรเงี้ยคุณหมอเนี่ยวันนี้เองนะฮะเราถ่ายทําในวันที่16นะฮะแต่ว่าเราพาไปเมื่อวานไม่ใช่วันนี้นะฮะคือวันที่15เดือนพฤศจิกายน2563วันนี้นะฮะจากการตรวจร่างกายของผู้มีชื่อข้างต้นแล้วขอให้ความเห็นดังต่อปีนิวินิฉัยโรคว่า เอาวัยวะเพศกรรมกวมแล้วหมอก็บอกมาว่าไม่มีช่องคลอดสาเหตุที่ไม่มีช่องคลอดเราจะมาเช็คกันตรงนี้นะครับมีเช็คลิสต์นิดหน่อยนะครับเราจะมาเช็คว่ามีความเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอย่างไหนมากกว่ากันตามรูปนี้นะฮะครโอเคเราจะไล่ไปข้อข้อข้อแรกก็คือคุณแทนมีมีหนวดไหมครับหนวดหนวดมีครับมีมีหนวดครับ มีลูกกระเดือกหรือเปล่ามีแต่ลูกเหมือนกันลูกกระเดือกลูกกระเดือกมันไม่มีไม่มีอย่างนี้เขาเรียกไม่มีคือมีแหละแต่มองไม่เห็นเหมือนผู้หญิงทั่วไปไม่มีนะฮะลูกกระเดือกเช็คครับมีนมไหมนมไม่มีเต้านมเะเต้านมเต้านมไม่มีครับไม่มีไม่มีเต้าโอ้เต้าไหนไหนแต่ไร ตอนโตมาก็ไม่ไม่นมไม่ขึ้นเหรอครับก็คือมีมีนมอยู่นะฮะมีประมาณปห้าฮะแล้วก็อายุประมาณส2 13ามสองเนี่ยฮะนมมันก็เริ่มไม่มีเริ่มหายเริ่มหายกระทั่งเราก็ไม่รู้ตัวทีรู้ตัวทีก็คืออ๋อไม่มีนมเลยอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าไม่มีไม่มีครับไม่มีนมผู้ชายเช็คขนหน้าอกมีไหมครับมีครับมีเช็คปึ้งลูกอันฑะถือว่ามีไหมลูกอันฑะคิดว่ามีอ่ะเพราะว่า เวลาเราเตะบอลเ,เวลาเราโดนหรือเวลาเงี้ยเราก็รู้สึกเจ็บรู้สึกจุกจุกเหมือน<า>เหมือนกันฮะเ,เหมือนกันเหมือนกับผู้ชายเป็นเลยฮะโอเคเช็คครับลูกอันทะมีเพราะรู้สึกอย่างนั้นปึงมดลูกมีไหมมดลูกผลไิ้ิจฉัยของแพทย์บอกว่าไม่มีมดลูกแต่กําเนิดครับไม่มีมดลูกแต่กําเนิดโอเคมีลูกอันทะเพราะฉะนั้นมดลูกจึงไม่มี<อ>เพราะว่าไม่มีประจำเดือนด้วยไม่มีประจำเดือนครับใช่ฮะใช่ไหมใช่ฮะมีองคชาตไหม องคชาตมีครับมีองคชาตเช็คปึ้งและช่องคลอดบีช่องแต่จะเรียกว่าช่องคลอดมีช่องแต่ไม่มีคลอดใช่ัหมมีช่องแต่ไม่มีคลอดมากกาเช่มีช่องแต่คลอดอะไรไม่ได้เพราะไม่มีวัลโกใช่ครับโอ้แปลกอ่ะตกลงมีแล้วไม่มียกประโยชน์ให้จำเลยอ่ะไม่มีแล้วเออเออไม่มีก็ไม่มีอ่า ข้ออื่นนี้เช็คไปเลยครับมีหมดเลยนะฮะยกเว้นลูกกเดือกคือมีอยู่แล้วแต่มองไม่เห็นนะครับเออจึงมีความเป็นชายมากกว่าแม้แต่เสียงเนาะเสียงของของคุณแทนก็ผู้ชายผู้ชายอ๋อครับจึงเป็นอันว่าเราสามารถที่จะสรุปได้นะครับว่ามีความเป็นชายในตัวของอคุณแทนมากกว่าแต่ในสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ก็คือเรื่องราวในเชิงกฎหมาย เพราะว่าบัตรประชาชนทุกวันนี้ก็ยังใช้นางสาวตั้งแต่เกิดนางสาวมารสีมิ่มกระโทกพูดง่ายๆว่าเกิดมาเนี่ยเป็นหญิงก็อย่างนี้ตั้งแต่กําเนิดแล้วอย่างนี้ตั้งแต่กำเนิดไม่ได้เปลี่ยนเป็นนางสาวอยู่นะฮะแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนตัวเองเป็นชายใช่ครับตอนอายุสิบห้าสิบหกค่อยเปลี่ยนตัวเองเป็นชายเออคือเปลี่ยนยากไหมว่า เมื่อก่อนนิสักระโปรงวิ่งเล่นแล้วจู่ๆวันหนึ่งก็มาเป็นชายอ๋ออาจจะใช้ชีวิตแบบเป็นเป็นทอมก่อนใช่ไหมครับก็ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงปกติทั่วไปฮะจนมาวันหนึ่งก็เรารู้สึกว่าเราชอบผู้หญิงแล้วก็เราก็เหมือนทอมทั่วไปลระอยากเป็นผู้ชายก็เลยใช้ชีวิตปกติไม่ได้มีอะไรมากมายใช่ใช่ก็เปลี่ยนโดยโดยไม่ยากใชมีมีอุปสรรคไหมอุปสรรคล่ะก็จะมีเพื่อน ล้อนะฮะมีเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยฮะเมื่อก่อนนะนัเมื่อก่อนนะคนไม่ค่อยยอมรับอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาว่าเราผิดเพี้ยนนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่ได้สี่แยอะไรเรื่องความรักนะครับอุปสรรคเรื่องความรักจะมีไหมเคยมีฮะเคยมีเคยมีฮะเราให้เขาสุขเขาได้ไม่เต็มที่อ๋อเลยใช่หมายความว่าอันนี้ช่วยไม่ได้เยอะก็ประมาณนั้นครับมันก็มีมีส่วนมีมีส่วนเกี่ยวนะฮะ มีส่วนเกี่ยวเพราะว่ามันก็เป็นจุดที่ทําให้ผู้หญิงมีความสุขนะฮะ,ะถูกไหมฮะใช่ถูกต้องแทนไม่ใช่ทอมแล้วคือแทนเหมือนผู้ชายนะ,ะ,ะผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตเราเขาก็เขาก็ไม่ได้รับรู้ว่าเราเป็นทอมนะมเขาก็มารับรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ชายคนหนึ่งแต่พอคบกันมาเนี่ยณจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขามารู้ผู้หญิงทุกคนต้องมารู้ที่หลังอยู่แล้วว่าเฮ้ยอ๋อสองเพศนะแต่หลังจากนี้ไปมากกว่าว่าเขาจะรับเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ต้องก็ต้องวัดใจกันไปครับบางทีเราก็น้อยน้อยใจตัวเองว่าทําไมมันต้องเป็นเรา อะไรเงี้ยก็เคยมีโทษตัวเองอะไรเงี้ยโทษแม่เป็นพ่อแม่มั่งโทษตัวเองมั่งอะไรเงี้ยก็มีคิดมากเงี้ยแต่จนวันหนึ่งเราเราเราก็มาคิดได้ว่าจริงๆอ๋อจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เกี่ยวที่ตัวเราหรอกมันไม่ได้เกี่ยวที่ตัวเราไม่ได้เกี่ยวที่แม่ไม่ได้เกี่ยวที่ใครเลยอ่ะมันเกี่ยวความคิดของตัวเราเองมากกว่าใจล้วนใจใจเราครับใจล้วนๆเขาบอกใช้นางสาวที่เลือกใช้นางสาวไม่อยากไม่อยากใช้เป็นนายเป็นการกลบ มมไม่หาจริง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 ,รง,รง,รงแทนสามารถเปลี่ยนชื่อเป็นนายได้ตั้งนานแล้วครับเฮ้ยได้เหรอได้ฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าณตอนนั้นแทนทนด้วยความเป็นเด็กตอนนั้นนะฮะมันสับสนมันกลัวห,หมดว่าจริงเราควรจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนึกภาพมาไหมฮะแทนก็นเลยสับสนแทนเลยไม่ให้คําตอบใดอย่างสิน้นแล้วก็เลือกที่จะหายไปเลยแล้วก็ไมขขอ่อยู่กับครอบครัวแล้วก็ทิ้งการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬานะตอนนั้นนะฮะถ้าเกิดเราเปลี่ยนชื่อเป็นนายก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว ทางเอกสารเป็นล่าเราเป็นผู้ชายบรรยากาศเรามีผมด้อยถูกไหมครถูกแต่ถ้าเกิดว่าเราเราชื่อเอกสารเนเราเป็นนางสาวเราโตมาแบบผู้หญิงแต่ณตอนนี้ตัวเป็นผู้ชายอ่ะเด่นเด่นใช่ไหมเด่นเด่นใช่แล้วเปลี่ยนจากผมด้วยให้มันเด่นไปดีอะไรเงี้ยบอกเรื่องราวของเราให้เขาฟังให้เป็นนิทวิทยานอะไรเงี้ยมันดูมีความสุขหนฮะเจ๋งว่ะเจ๋งมากห้ปลบมือปลบมือชอบชอบครับเปลี่ยนจาก ปมด้อยให้เป็นปมเด่นและมีความสุขจากการให้วิทยาทานกับคนที่ไม่ได้รับรู้แล้วก็ตัวเองก็มีความสุขได้อย่างนี้ใช่ครับทุกวันนี้ชีวิตดีไหมมีความสุขดีนะครับทำงานมีเงินใช้ใช้ชีวิตของเราในสไตล์ที่เราอยากจะเป็นเนี่ยก็มีความสุกดีครับทำงานที่ไหนอ่ะขอแวะถามตรงนี้หน่อยตอนนี้แทนรับฝาก รับสักอยู่ที่ประชาชื่นครับอ๋อช่างสาเป็นช่างสา<อ>ครับ,<อ>รบเวลาว่างไม่มีลูกค้าแล้วก็ปขับวินสองจ็อบสามจ็อบรายไ,ได้ดีแต่ที่สําคัญก็คือ,อลักษณะทางเพศหรือว่าเพศสภาพของเราไอ้ความกำกวมไม่ได้ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเราเลยว่างนันนะ่ะใช่ไหมไม่นะฮะจริงๆเมื่อก่อนอาจจะใช่นะครับแต่หลังจากที่แทนได้สวดมนต์นั่งสมาธิมันทำให้เราได้เห็นภาพตัวเองชัดเจนขึ้น ได้เห็นสิ่งรอบข้างตัวเราชัดเจนมากขึ้นแล้วมันสอนให้เรารู้ว่าเราควรทําอะไรแล้วควรจะไปยังไงเราควรจะยึดติดก,กับอะไรท่านก็เลยจริง,รงๆก็เลยมองมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปหมดเลยอันนี้เป็นเรื่องที่สําคัญมากครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะคือเรื่องแปลกครับเรื่องแปลกของคนคนหนึ่งในสังคมของเรามีผู้ที่เบี่ยงเบนทางเพศอันเนื่องมาจากสภาวะจิตใจที่อาจจะมีความสึก เบี่ยงไปจากเพศสภาพที่แท้จริงของตัวเองแต่สำหรับคุณแทนคุณแทนเนี่ยใจคงแน่นมากแม้ว่ากายจะเบี่ยงเบนแต่ใจมั่นคงมั่นคงที่จะเป็นชายแม้ว่าจะมีอวัยวะอยู่สองแบบในตัวของคนเดียวกันแต่ที่สำคัญคือความสุขทางใจนั่นเองนั่นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวของคุณแทนขอให้มีความสุขอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คุณแทนครับมารสีครับมิ่มกระโโกครับสวัสดีครับจบได้ไหมครับจบแล้วจทไมอ่ะปวดหลังปวดหลังเหรอโอ้ยไม่ไม่ไม่จริงครับจริงก็ไม่ไม่กล้านั่งแบบตามสไตล์อะไรเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวจะได้ดูทีเทสครับแล้วแต่แตคนนี้แต่มาด้วยไหมมาครับแต่ง สวัสดีชื่ออะไรฟ้าใส่ค่ะโอ้ยสวยแฟนสวยด้วยเขากเล็นกี่เรียนแล้วฟาใสก็5้าค่ะตั้งแต่เขาเลิกคนนั้นเขาเลเข้ามาเติมเต็มกิีเลยใช่ค่ะก็รู้จักเขาได้จากรายการกอบอยก็รู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ใช่ค่ะ ก็รักที่เขาไปแบบนี้ใช่ค่ะหล่อไหมหล่อไหม<อ>ต้องหล่อแหละถ้าบอกไม่หล่อเดี๋ยวทะเลาะกัน<อ>กแฟนรายการต0สิบเดนะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube c h ANNEL 2020 e n t e r t a i n m e n t นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้มีพลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบค่ะ